สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวสำหรับนะคะในงวดประจำวันที่1นะคะสิงหาคม 2568 นะคะเราจะมาเริ่มนะคะลงคลิปนะคะ เด่นบนนะคะแบบคู่คี่นะคะสูตรเก่า2สูตรของเรานะคะที่ยังเดินต่อเนื่องอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะวิธีการคำนวณนะคะ เป็นเด่นนะคะ แบบคู่คี่นะคะสองสูตรเก่าของเรานะคะยังเข้าต่อเนื่องอยู่นะคะ สูตรนี้เนี่ยแอดลงมาให้นะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ352นะคะในงวดนี้นะคะ ไม่ชนนะคะจับคู่03 05 07 23 25 27 43 45 47นะคะออกมาที่352นะคะก็เข้าคู่ชุดโตนะคะ23กับ25เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมาเราก็มาลงต่อนะคะในงวดนี้ชนกันที่คู่นะคะ2เราก็จะได้เป็นเลขวิ่งบนนะคะ2ออกมาที่392นะคะก็เข้ามานะคะที่2แล้วก็งวดต่อมาเราก็มาลงต่อนะคะชนกันที่เลขคู่นะคะชน3ตัวเลยนะ024ออกมาที่246นะคะก็เข้ามา2ตัวนะคะ24ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะได้ตัวเลขนะคะไม่ชนกันนะคะสูตรที่1ได้ที่เลขคู่468สูตรที่2ได้ที่เลขคี่357จับคู่ได้ที่43 45 47 63 65 67 83 85 87นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่3 3 2 4นะคะ ก็เข้ามานะคะคู่ชุดนี้นะคะ คู่ชุดโต๊ดนะคะ43นะคะชุดนี้นะคะซึ่ง แอดมองว่าเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยแอดมองว่านะคะแอดชอบสุดนะคะคู่โต๊ด93ตัวรองก็คือ43นะคะ แต่ว่าชุดนะคะที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะที่แอดให้นะคะก็จะเป็นนะคะ แอดเอาไปจับรวมกันเลยนะคะเพราะว่าแอดชอบคู่โต๊ดทั้ง43แล้วก็93นะคะแอดเอาไปจับรวมกันเป็น493แบบนี้นะคะชอบ3ในหลักหน่วยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็เดาผิดนะคะ3เนี่ยไปอยู่นะคะที่หลักร้อยนะคะก็น่าเสียดายนะคะแอดเองเนี่ยก็ซื้อเหมือนกันนะซื้อที่ติดเลข3นะคะหลักหน่วยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าก็กระโดดมาหลักร้อยนะคะก็พลาดไปนะคะในงวดนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาตามต่อนะคะกับ เด่นบนแบบคู่คี่2สูตรเก่าของเรานะคะเราไปดูกันนะคะ สถิตินะคะ68งวด เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออก669นะคะเด่น579ออก669ก็เข้ามานะคะที่9หลักหน่วย งวดที่ผ่านมาเด่นที่468ผลรางวัลออกมาที่324นะคะเข้ามาที่4นะคะหลักหน่วย สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน2ครั้งหลักหมื่น10บนหน่วยบน10ล่าง3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วฮะ4บวก4เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก2นะคะเท่ากับ0ตัวแรก0นะคะ0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4เราจะได้นะคะเด่นบนแบบคู่คี่นะคะในสูตรที่1นะคะ0 2 4เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2ค่ะสูตรที่2สถิตินะคะ68งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกค่ะ669เท่ากันเลยนะคะเด่น913ออก669เข้ามาที่9หลักหน่วย งวดที่ผ่านมาเด่นที่357ผลรางวัลออกมาที่342นะคะ324แอดชอบจำสลับกันฮะ ออกมาที่324นะคะ ก็เข้ามานะคะที่3หลักร้อย สูตรเราจะใช้นะคะหลักพัน2ครั้งร้อยบน หน่วยบน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าที่8 0บวก3เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2เราจะได้นะเด่นบนแบบคู่คี่นะคะมาได้ทั้ง110หน่วยนะในสูตรที่2นะคะ802เดี๋ยวเรานำนะคะไป เทียบชนนะคะ สูตรที่1ของเราได้ที่024สูตรที่2ของเราได้ที่802งวดนี้นะคะมีแต่เลขคู่นะคะแต่ว่ามีตัวชนนะคะ ชนกัน2ตัวนะคะก็คือ0กับ2นะคะสำหรับนะคะ เด่นบนคู่คี่นะคะ0กับ2นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะระหว่าง0กับ2นะคะ ฉะนั้นในงวดนี้นะคะตามความน่าจะเป็นนะคะจะต้องมีนะคะเลข คู่นะคะอย่างน้อยนะคะ1ตัวนะคะอยู่ในนะคะ3ตัวบนนะคะซึ่งเพื่อนๆต้องเลือกเอานะคะว่าเพื่อนๆชอบที่0หรือว่า2นะคะ ในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าดูนะคะที่ย้อนหลังนะคะที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่มีตัวกันนะคะที่แอด ลงเป็นไกด์ไลน์ให้นะคะฉะนั้นในงวดนี้นะแอดก็จะไม่ใช้ตัวกันนะคะปกติเราจะกันนะคะตัวที่ ไม่ชนแบบนี้นะคะก็คือกันคู่ชุดโต๊ด48แบบนี้นะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ยแอดมองว่านะคะตัวชนนะคะที่เป็นเลขคู่นะคะใน2ตัวนี้เนี่ยน่าจะมาอยู่นะคะ ก็เพื่อนๆนะคะชอบตัวไหนลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะทยอยลงคลิปให้นะคะน่าจะ ได้ ลงคลิปนะคะทาง YouTube ให้เพื่อนๆนะคะน่าจะหลายสูตรนะคะเพราะว่า แอดก็หวยออกวันที่16เนาะ16 17จริงๆต้องเริ่มลงสูตรแล้วนะคะแอดก็เพิ่งหายนะคะจากค่ายนะ16 17 18 19 20วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่22ไปแล้วนะคะ17 18 19 20 21 22นะคะ 17 18 19 20 21นะคะ22วันนี้22นะไม่ได้ลงคลิปนะ5วันนะคะจริงๆแล้วเนี่ย5วันเนี่ยเราจะต้องนะคะได้คลิปนะคะอย่างน้อยนะคะ15คลิปไปแล้วนะคะแต่ว่าแอดเพิ่งเริ่มลงวันนี้นะคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยน่าจะได้ลงคลิปนะคะหลายคลิปให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีเวลาว่างดูนะคะค่อยมาดู ทยอยดูเอาแล้วกันนะคะแอดก็จะ อัดไว้แล้วก็ลงให้แต่ว่าอาจจะ ลงคลิปเยอะนิดนึงนะคะเผื่อว่าบางงวดเนี่ยอย่างงวดที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ลงคลิปให้กับเพื่อนๆเลยนะคะเนื่องจาก อาการนะคะป่วยนะคะค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วมันโดนช่วงหน้าฝนด้วยนะคะภูมิแพ้เนี่ย ถ้าเจอฝนเนี่ยก็ มันเป็นหายหายนะคะแอดก็ ต้อง คอยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะถ้าหากว่า เป็นเนี่ยมันจะพ่วงกับไม่มีเสียงนะคะก็เลยทำให้ลงคลิปไม่ได้นะคะก็เลยต้องขอโทษขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยนะแต่ว่าถ้าวันไหนมีโอกาสที่จะได้ลงคลิปก็จะอัดคลิปนะคะลงให้เยอะๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาดูค่อยมาทยอยดูเอาแบบนี้แล้วกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ